ครับสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนบ่ว่าฝั่งลาวฝั่งไทยหรือต่างประเทศกันยินดีต้อนรับช่องบุญมี channel อีกแล้ว มาในมื้อนี้สาวบุญมีก็สิได้มาหาสาวเต้าเพิ่นเนาะเป็นเทื่อทำอิฐเนาะเนาะทางสาวบุญมีก็ได้เห็นทางหลายช่องเพิ่นก็มาหาเพิ่นหลายคนแล้วเนาะสาวบุญมีก็สิได้มาหาเพิ่นเทื่อทำอิฐเนาะเราก็สิได้เข้าไปโอบรมทางเพิ่นเลยเนาะโอ้ยเฮาก็มา
เดี๋ยวนะคะพี่น้องเลย
ฮอดเฮือนเพิ่นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
เดี๋ยวนี่มันค่อยขึ้นค่อยย่องขึ้นมาจ้ะของเราจ้ะอ่าจ้ะมันก็จะเป็นเรื่องของเพิ่นนะแต่ดวงก็มาเมื่อแรก
ปล่อยขึ้นเด้อคันใดไปเขา
เนาะอยู่เรื่องไทยนะ
อ้า
สบายด
สบายีดีเด้อ
สบายดีเนาะแม่บ่สบายดีเด้อ
อืม
สบายด
แม่เด้อ
สวัสดีทั้งแม่เพิ่น
ี เนาะ
โดย
เอากลับมามือแรกเนาะ
พี่พรเนี่ยจ้ะ
มื้อแรกเลย
อยู่เพื่อน
มาเมื่อแรกเห็นแต่ส่องอื่นๆถ่ายลงเนาะ
แม่น
มาเห็นตัวจริง
มาเห็นตัวจริงมื้อนี้
เห็นเห็นยังอันนี้
หนุ่มๆในเพลงนะ
อืมแพ้แพ้ทักขายบ่เนี่ย
ขายทักแพ้
ขายทักเพ
เออ
เอาเอามายังนี่มาให้ยังอันนี้
ขายทักแพ้
สิเฮ็ดยังอันนี้
มันหลายแฮงแน่เนาะจั่งให้อะ
อืม
เอียนแม่สินนะย่อยฉงหมอนะ นางยับเจือนะ
แม่ว่าแพ้เป็นบ่นั่งดีๆนั่งดีๆเลย
นางยับเจือ
ผู้แคนได้
เจ้ากะ
นั่ง
ชี้อ่ะผู้แคนได้
โอเคนะไป
ฮะ
ผู้แคน
เออให้
มาสิจับกล้องให้นี่
ให้ผู้แคนให้
คุณครูเพิ่นแน่
อืมให้
เพิ่นอยากให้ผูกแขนให้เนาะ
ผู้แคนเพิ่นก่อนวันนี้
เออ
ผู้แคนเอา
อ่าๆๆ
อายไผนะเด้
อืมเพิ่นให้อ่าสะดวกผูกแขนให้เนาะ
เด้ผายอันดอกก็ได้บ่
เพิ่นให้สะดวกผู้แคนให้เนาะผู้ก่อนเลย
เออ
มาผูกให้เพิ่นแหน่สะดวก
มาพี่
อันนี้ก็เอามาต้อนเด้อมาต้อนเด้อ
ดิมาพี่ก็ได้
เอามาต้อนอันนี้
น้ำส้มกับน้ำข้าว
มาตีบกะ
อืมเออนะแขนสั่นแท้
ถูกนะ
โอเคในแล้วก่อน
เลย ชีวิตบ่นี่
อยู่แล้ว
ชีวิตอยู่เพิ่นผู้แคนเอา
กับนมเนาะ
ดีแห้งเด้อเอา
อ่ะเศร้า
ดีให้เศร้าเอา
บ่เพิ่นก็บ่ได้บอกไผได้เพิ่นบอกเอง
สะดวกกับยักคงไว้พรเนาะเพิ่นขึ้นมาแท้เพิ่นให้สาวดวงถูกแคนให้เลยเอาดีให้เศร้าเอา
โอเค แม่น
อืมเนาะ
กินน้ำส้มเด้อมาต้อนเด้อเออ
ได้ยินว่าอยากกินน้ำส้มเนาะ
น้ำข้าวเออ
อ่ะสาวบุญมีกับขนมกับในตะเวนเด้อ
ต้อนเพิ่นเนาะ
มาต้อนเพิ่น
ย่อยก่อน
เลยเนาะเพิ่นก็ขึ้นมาครั้งแรกเพิ่นก็ให้สาวดวงผูกแขนให้เพิ่น
แม่น
เพิ่นก็
ครั้งแรกบ่
แม่ครั้งแรก
โอ้
ครั้งแรกในตะเวนนี่เนาะแต่พวกก็
เอาน้ำส้ม
แม่น
ซื้อมาฝากไว้พี่น้องเลย
กับน้ำมะพร้าวมาต้อนเพิ่น
ซื้อมาฝากเนาะ
ให้เพิ่นเก็ตกิน
แต่มีหลายซ่องเนาะ
แม่น
เก็ตแล้วเนาะบัดนี้
เพิ่นมา
คำสิเก็ตได้
ต้อนหลายคนอยู่
แกะเป็นอยู่บ่แกะฮะ
ได้ถุงซ้ำ
เป็น
อ๋อ
โอ้
อ่าเอาสู้กินอีกอันนี่
สู้ให้กินอีก
หลายแฮงเด้
เอามาละลายพวกเรากิน
ขนมมาสู่กิน
แม่น
บ่ไหว
พี่น้องไหม
ฮะ
เออแฮน
โอ้
กิน
แกะเบิ่ง
เราให้เจ้าแกะเบิ่ง
แกะเบิ่งมันยังอ่ะนะเนาะ
อย่างได้ยาสูบอย่าง
อืม
อือ
ขนม
ขนม
แม่น
โอ้สาจ้อยกัน
เพิ่นก็มานำกันเนาะ
แม่นเพิ่นก็มาเนาะเป็นพี่น้อง
เป็นพี่น้องกันเนาะเห็นบ่
เป็นพี่น้องกันหลานเนาะหลานสาว
สาวจ้อย เป็นลาน ลานชาวเออ
เอ้ยจอยเนาะพ่อพี่น้อง
แม่น
สาวจ้อยเพิ่นมาเยี่ยมร้าน
มา โดย
เอานะ
อืม
ปกติเพิ่นสิไปบ่
ไป
อือ
แซ่บบ่เป็นจังได
ไปได้ไร
เคยแซ่บบ่
อือ
ถูกใจ
แซ่
แซ่บ
แซ่บ
บได้เนาะ
<laughs> เคยกินอยู่บ่ล่ะ
คำแซ่บในวันหน้าสิซื้อมาให้อีกแซ่บบ่วัน
เคยกิน
อือแซ่บเพิ่นว่ะ
หน้าสิซื้อมาให้อีกเนาะ
คือไหม้แท้เนาะ
คือ
อืม
แม่นไหม้บ่
ไหม้แต่ว่าแซ่บได้เนาะ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตนะเรายัง
ช็อกโกแลต
แม่น
จักได้สาวพวงเลย
ช็อกโกแลต
จักก็จะพ่วงอีก
ช็อกโกแลตว่าซั่น
อืม
สะพ่วงยังบ่จักสะพ่วงไหม
ป้ามีหลายขูดหลายคนมาตอดเนอนยังสิเป็นนางเข้มว่ะ
แม่นโห
ก็สิหลายอย่างอยู่พี่น้อง
สิ้น
นางเข้ม
ซี้นบ่
สิ้นแห้ง
ก็มีบ่นี่
ซี้นแห้ง
สุดท้ายนะจุพจีเขาอัน
เออเพิ่นอยากกินนางเข้มบ่นี่
อืมอยากกินนางเข้ม
โอ้
หมดได้กองไฟ
เอาแล้ว
ซีนบ่นี่น่ะ
ไปเบิ่งของไฟเนี่ย
สิ้นแห้ง
เพิ่นอยากกินน้ำส้มน้ำโค้กเนาะอ้า
แน่ หลายขูดหลายคนเอามาตอดเนาะ
ของไฟได้ไหม
แม่น
ไปไปเบิ่งของไฟนะ
<laughs>
ไฟหมดลม
เอาแล้วเอื้อยจอย
ลมเนาะ
จุยากไปนักหนึ่งเข่าไปแรงหนึ่ง
เพื่อนชานมันก็เป็นตะนาวเนาะยามนี่ก็รูหนาวแหละผู้
แม่น
ลมก็ซัดบูดได้แบบนี้
ลมแฮงเนาะ แม่น
ทางเพื่อนชานเพิ่นเนาะอืม
ทางในพี่น้องแล้วเราก็อยู่ทางในลองกินมึงอยู่นมนี่แซ่บบ่
กินอันนี้ก็อิ่มแล้วไปแรงกินหนังคน
จงไว้กินมื้อไหมเนาะหลาย
แรงหนึ่ง
แม่น
หลายซ้ำ
ขายต่อได้
ฮะ
ไปขายต่อ
เว้อ
เจ้าเจ้าสิขายธงเนี่ยได้น่ะ
คือสิแม่นความลาวได้
ขายตรงเท่าไดขายต่อ
เออขาย
ในในตะเวนนี่
ได้ขายถุงเท่าไหร่คะถุง
สองปัญหาเนี่ย
โอ
สองพัน
อ๋อสองพั
้สอง
ห้า
นห้า
พันห้า
อันนี้แต่เว้นได้สะ
ในตะเวนขายธงเท่าไหร่นี่
เว้นนี่
แมน
เท่าไหร่เด้บัดนี้
สี่พัน
โอ
สิบพันโอ้แล้วก็กิน
อ๋อสิบพัน้เออเราก็
สิบพัน
กำไรสองพัน
กินกำไรสองพัน
แม่นแม่น
ทางเขาถือเพิ่นว่าก็สอง
แม่น
อันแปดพันน่ะเนาะ
ถุงแปดพันบ่
แม่นแม่น
แปด
เออ
แล้วก็ขายอ่าถุงสิบพัน
พันเนาะ
อ๋อแล้วก็กินสองพัน
สองพันกีบแล้วก็แล้วยังหูห้า
พูดปั่นอีกเลย
ปันปันให้กินอีกพี่น้องเอ้ย
แบ่งปันกันอีก
อืม
แต่ก็ยังฮู้อยู่เนาะว่า
มากินน้ำมะข้าว
เท่าใดเท่าใดก็ยังจักอยู่
ได้กูมือนี่ก็เวน
ฮะ
ได้กูมือนี่ก็เวนอ่ะ
อยู่พื้นนั่นแหละแซ่บบ่
ลุงอ่ะ
อ่าเราปั่นอากินน้ำ
<laughs> เป็นอะไรแซ่บบ่
เบิดไปเสพไปหนึ่งเลย
เจ็บบ่
มากินน้ำหวานนี่เด้
แซ่บแล้วเนี่ยเราบ่แซ่บ
เออ ตัวแซ่บก็เป็นปองนั่นเด้บ่ได้เอามาปองยางมาให้
ไปกิน ตัวกินอิ่มเลยเฮ้ย
อืมเจ้ากินหลายหลายแน่ใช่ไหมเนี่ย
อะไรเนี่ย
กินน้ำนมแม่แม่เจ้าก็แม่นมนมนี่ได้น่ะ
มากินดูแล้วนะเออ
กินน้ำเหล้าโลดเหรอเราซื้อมาหลายอยู่เนาะ
มากินอยู่บ่น้ำส้มนี่ ฮะ
มักบ่ตัวได้มักนะ
เคยกินอยู่บ่น้ำส้ม
ว่าที่ผูกแขนได้ไหม เอฟซีเป็นผูกแขนให้
ไม่ถูกเขียนนะ
แม่ผูกแขน
ว้าวเพิ่นเป็น
ไปแม่
ให้เพิ่นว่า
เอฟ ซี ให้เจ้าพร้อมได้สะดวกเลย
ไปเลย
ฮะ
แม่น
มันเป็นแม่สะดวง
ให้ผู้แค้นให้
ไปแม่สะดวก
ไปเลยแม่
เพิ่นสิผูกแขนให้เจ้าเด้อฮะ
เพิ่นสิผูกแขนให้เจ้าอ่ะ
จับให้
อ่าไปสิผูกแขนให้สะดวกอีกบัดนี้เนาะ
แม่
พี่น้องเอ้ย
แม่นไปเลย
อ้าผูกทางได้
เปลี่ยน
ไปเลย
บัดนี้อ้าว
กันเนาะ
เป็น เอฟ ซี ของสาวดวงอีกพี่น้องเอ้ยนี่เปลี่ยนกัน
แม่น
อ่า ผูกแขนให้
เอฟ ซีเพิ่นว่าเอฟ
เพิ่น
ซีสิผูก
สะดวงเด้อ
ผูกแขนให้สะดวกบัดนี้ที่นี่เพิ่นให้สะดวกผูกให้เนาะบัดนี้เพิ่นสิผูก
แขนให้เพิ่นว่า
แม่นเพิ่นผูก
ให้บัดนี้
แม่ผูกแขนให้สะดวงให้พี่น้องเลย
คืนเนาะ
ตายก็ดึกไป
อ้าวนี่เพิ่นผูกให้สะดวกนี่เนาะ
โอ้ยอาเพิ่นบ่สิดังไพ่ได้นะลง
เพิ่นให้จีหนังเข้มให้เพิ่น
อยู่บ่ได้ อยู่ก็ย่านางอยู่
เก็บไว้บัดนี้
อยู่
เก็บจะถุงเนี่ย
เก็บไว้บ่เก็บไว้ขายบ่
อยู่จนเรือนน่ะ
เก็บไว้ขายต่อเนาะ
ไปขายงานบุญบ่มีบุญ
แกอีกแล้วนะน้ำมันกินยังบ่เบิดฮะ
แม่ยายหมูกินนะ
โอ
เอ้ยหมูกินน้ำจานนะหมู
้
เออเด้ยังอยู่มีอยู่นี่
เพิ่นก็ยังปั่นอยู่พี่น้อง
ยังอยู่
น่ะนี่น่ะ
เอ้ย
นี่น่ะ
เก็บไว้ให้หมูกินเพิ่นว่า
เพิ่นก็ปั่นให้เฮากินเพิ่นว่านะอยากให้หมู่กินเพิ่นว่า
อ้าถอกแค่ไปที่ภาษานี่
นั่งลุยวันนี้สะดวก
นุ้ย
กินแม่เพิ่นว่านะเพิ่นโทรให้กิน
สะพวก กินแม่เพิ่นถอกให้กินน่ะ
อ้าขนมข้าวต้มเพิ่นก็หลายเนาะ
นั่งลง
หลายอย่างอยู่เขาอ่าเขาเจ้าก็
อ่า
เอ่อมาต้อนมาเพิ่นเนาะก็มีหลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ย
แม่นหลายแนวเป็นนมเป็นน้ำส้มเป็นน้ำโคกเนาะเป็น
แม่น
หนังเข้มสิ้นแห้งนี่ก็แนวกับข้าวนี่
แม่น
น่ะ
ยังกับข้าวเพิ่น
อ่าเด้อ
เพิ่นก็มาต้อนเพิ่นหลายอยู่ เพิ่นเป็น
นี่เด้บัด
เก็บเป็นระเบียบให้
นี่เห็นยัง
อืมเป็นระเบียบเพิ่นว่า
ฮะ
ขายทักแพ
น่ะน่ะ
เก็บใส่ถุงเมี่ยนเลย
เป็นหยังบัดนี้
เจ้าเลือกเองบ่สีนี่งามแท้นี่
อืม
สีแจ่มเลยเนาะ
สีแจ่มเลยนี่
โอ้
แม่น
งามแท้ติแกนี่
ที่ไหนทักก็มีแต่ผืนงามๆ
สีส้ม
ใครใครชื่อให้เจ้าน่ะ
เนาะทักกันเนาะ บ่บ่ ของนี่แต่ว่าแบบนี้แต่ว่านั่นก็เก็บเมี่ยนแหละ
เพิ่นก็ทำเอง
นะเอา
อ่า
อืม
สีนั่นน่ะของงาม
บ่เพิ่น เพิ่นก็ทักเป็นเนาะทักแท้ว่ะ
ได้เจ้างามเลยนะ
สีนี้งามเด้นี่
ของคอนะ สีนี่ก็งามสี
มาเก็บไว้เจ้าอีกมาเก็บไว้กินอีก
แม่นเก็บไปกินอีก
เก็บเมี่ยน
เก็บไว้
เก็บอยู่ถุงเมี่ยน
แล้วกินอีก
งามแม่แล้วเพิ่นก็
นี่เป็นแม่เพิ่นเนาะ
แม่เพิ่นพี่น้องเอ้ย
สาวเต้าเนาะ
นาวโภชนะ
โดย เพิ่นก็เว้าเนาะตามเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นเป็นหยังตอนที่แรกอะบ่ขออนุญาตถามแหน่
เอ้อเป็นหยัง
โรคประสาท
ไปจะไปลูกประสาท
โรคประสาทเราก็ยังจักอยู่
อะไรวะ
เพิ่
คือว่า
ยังจัก
นฮู้
คือว่าโรค
อยู่เนาะ
เจ้าของอยู่เนาะว่าโรคประสาทเพิ่นว่า
ประสาท เพิ่นก็ฮู้อยู่พี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็ตอบเองเลยเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ไปใส่ก็ไปไปจับยุบจับยอน
ว่ามันเฮียได้ฮะสาวเต้า
มันเหี่ยเด้อ ใช้จานอยู่
เพิ่นเป็นแต่น้อยเพิ่นเนาะขออนุญาตถามเด้อ
จะปวดมันเฮีย
อืมใหญ่ใหญ่เติบเป็นนะ
มาบ่เป็น ใหญ่เติบบ่
ยี่สิบเช้านี่เป็นตะกี้กะ
โอ้เพิ่นมาเป็นหนักเอาตอนนี้บ่หรือว่าแนวใดหรือว่าแต่เก่าบ่
ปีกายนี่ก็เป็นอยู่เป็นได้กินอยู่กินยาไปก็เช้า
โอ้ แล้วเพิ่นก็เซาเพิ่นก็เป็นแบบปกติคือเก่าเนาะ
อืมปกติคือเก่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาป้าดุ้งแหละ
ปัจปัจจุบันนี้บ่ได้กินบ่หายา
กิน
อืม
กินอยู่
แต่ยังเอายาแต่เทื่อนั้นเท่าไหร่น่ะ ยาเพิ่นกินน่ะนะ
สี่แสนห้า
สี่แสนห้ามีจักมิดน่ะ
อืม
กินสิบห้ามื้อ
กินกิน
มี มีสิบห้ามิด
สิบห้ามื้อเด้อ
กินสิบห้ามื้อก็คือว่าเบิดนะเนาะ
อืม
ก็ได้ไปต่อใหม่อีกบ่
ต่อมา
ให้ใช้เท้ามันชะม้อย
โอ้ก็
นอน
จากได้จูไปติดไปเบิ่งอ่ะ
สี่แสนพู้นเนาะไปเอาเทื่อหนึ่งก็ถือว่า
ให้ละจี
ลงคอย
สิบห้าเม็ดก็กินมื้อละเม็ดเนาะแม่นบ่
มื้อละเม็ด
บ่เพื่อหามิตร
เออห้าเม็ด
แนวในมิตรเด้หาธง
โอ้แบบว่าเป็นชุดนะเนาะ
เป็นชุด
กินเป็นชุด อืมแต่ตอนนี้ก็ยังกินอยู่เนาะ
อืมกิน
อืม อยู่
ขออนุญาตถามเนาะเพิ่นก็นอนในนี่บ่
นอนนี่แหละ
นอนกับหม่องเลย
นอนกับหม่องเลย
อืม
อยู่นี่เลยเนาะ
นอนกับหม่องกินกับหม่อง
นอน แต่มื้อจักคนนอนอยู่เรือนนี่
เออ
สาม
สามคน
อืม แข่งปวด
คนหนึ่งไปทางไหนสาวคนหนึ่งน่ะ
หาเงิน
ไปหน้าคนน้อง
บ่มีบ่มีน้องจักคนลูกหล่ะพอหมอ
ลูกหล่าบ่
โอ้
ลูกหลาวบ่เจ้านะ
<laughs> ลูกหลาเพิ่นว่า
อันขออนุญาตถามด้วยแม่อันลูกแม่น่ะมีจักคน
เป็นลูกหล่าเนาะ
สาม
มีสามคน
แปดคนถึงอีกตายไปแล้ว
อ๋อ
แปดคน
เพิ่นฮู้กว่าแม่อีกพี่น้องเอ้ย
ตาย
ตอบก่อนแม่อีกเนาะ
มีสามเนาะ
ยิงจักคนน่ะยิง
ยิงสอง
ยิงสองชายหนึ่งบ่โอ้โดด
อืม ได้หนึ่ง
ผู้ชายก็ไปนาเนาะ
เพิ่นไปนา
อืมไปหน้าผู้ชาย
ไปย่างนาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายบ่
อ๋องัวปล่อยงัว
อ๋อ
ไปชื่อแหละ
หน้าได้เนาะ
อืม
ไปหาอยู่หากินนี่แหละเนาะแม่นบ่
อืมหาอยู่หากินเฮ็ดหันเฮ็ดนี่แหละ
โอ้ ก็บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะแม่นบ่
บ่ได้ไปแล้วเนี่ย
โดย
ยากนำแม่ที่ได้อยู่นำแม่บ่ได้ไปใช่
โดยก็ยากนำเพิ่นแหน่เนาะก็อยู่นำเพิ่นแม่นบ่
เจ้าก็บ่ได้ไปไสเนาะของเพิ่นนี่บ่
แม่นเผาเพิ่นนี่แหละเนาะ
เอาเพิ่นนี่แหละ
แต่ละมื้อ
บ่ได้ไปใช่
กินข้าวกับหยังมื้อเช้านี่ กินแล้วบ่กินไก่
ไก่
กินไก่
ไก่
โอ้คือกินได้แซ่บแท้
เอามาแต่ไสไก่น่ะ
ไก่แซ่บแท้
หาบ้าน
อ๋อ
แต่ว่านี่ อ๋อหมู่บ้านนี่เนี่ยผูกแขนเพิ่นบ่
เออผูกแขนเพิ่นวานนี่
โอ
ได้ไป้เนี่ย
ไปเอาหมู่ไปห้องอยู่หน้าพุ่น
เออ
เพิ่นให้ผีให้ผีหน้าให้
โอ
เออพี่ให้พี่หน้าให้ก็เลยมาวัน
้
อืม
นี้เอาหมูไปมอบให้เพิ่น
อืม เอาหมู่ไปมอบเพิ่น
มาผูกต่อแขนให้มันดีมันเศร้าบัดนี้บ่อ๋อโดยๆ
เออให้มันดีมันเช้า
เป็นจั่งใดค่าเฮ็ดมาแล้วก็
เป็นจั่งใดก็
ใครมากัน
อาการ
ดีอยู่บ่
นอนเบิดคืนได้คืนนี่
อาการก็ดี
โอ้ปก
พอได้นอนแน่
อยู่เนาะ
พอได้นอน
ปกติเด้จ้ะปกติเด้
ปกติก็บ่ได้เต้นได้ลงแล้ว
โอ้ก็นอนอยู่แต่ว่าก็อันนั้นบ่
นอนนอนอืม
จั่งใด
แจ้งได้เช้านี่แจ้งทุกดุกหนึ่งเข่าให้ดุกเด้อดุกหนึ่งเข่าเด้อเพิ่นว่าดุกหนึ่งเข่า
เก็บในตะเวน
โอ้
เช้า
เนาะเพิ่นก็
เพิ่นปลุกเพิ่นปลุกเจ้าติ
บ่
ฮะ
เป็นไหม
เอาผูกแขนอีก
โอ้ผูกแขนอีกอ่ะซะ
อ้าผูกแขนให้ชายยังสาวบุญมี
สาว
อ้
บ่เมื่อกี้
บุญมีพี่น้องเอ้ย
า
สาวบุญมีไหมพี่น้องเลย
อ่าเมื่อกี้นี่ผูกให้สาวดวงเนาะ
ดีมีแฮง
โดย
มันบ่คุ้ม
อันนี้เพิ่นสิผูกให้
บ่จักว่าสาวบุญ
อ้า
ย่างเข้ามาย่างเข้ามาปลูก
มีแม่ยังบ่จักได้
อ๋อเพิ่นสิผูกให้หมด
นะ
ผูกเพิ่นสิผูกคนคนได้บัดนี้เนาะ
เลย
ลูกสาวบุญมีอันลูกมันได้ลูกว่ามาทุกลูกมา
เอ อ
แม่น
โอ
มาอยู่
แม่น
้จักของเฮาเนาะ
โดยแม่นอยู่
มาเบิ่งอ่ะ
เอออยู่ดีมีแฮงเด้อ
อ้าผูกให้สติอีกพี่น้องเอ้ย
อ่า
อยู่ดีมีแฮงเด้อ
ให้
เออ
เช้าไวๆได้บาดนี้เด้อ
เจอเสือเจ้าจ้อน
ตะกี้เคยเฮียนนำกันอยู่เด้
อ่าผูกให้จ้อนเสือเด้
ฮะ
เพิ่นก็ผูกให้พี่น้องเอ้ยผูกให้สติมาสติกา
ได้อยู่ดอก แม่น
ให้ให้อันเจ้าเศร้าไวๆเนาะ
เนาะ แม่นเช้าไวๆ
โดย
มันก็ผูก
ตะกี้เพิ่นก็เฮียนกันกับเฮาได้เอติ
คำดีไปมาบ่คำดี
คำดีอัน
น่ะ
ฮะ
รู้จักสาวคำ
คำดีนะหมู่เบิด
จักอีกเด้
ดี
ได้เนี่ย
เอ้ย
มาอยู่สาวคำดีแกใช่สาวคำดีนะ
พูน ออกอยู่นอกพูน
จักคนคนนะมาเนาะ
เนาะ
โอ
อ่ะผูกให้สาวพวง้บ่บัดนี้นะ
ขอบใจละลาย
ใจละลายเด้อเช้าไวๆเด้อบัดนี้
เพิ่นก็ผูก เศร้าไวๆเนาะ
ไผ่ไม่ได้ไผ่
สาวคำดีผูกแขนให้แน่จักเบิ
ให้เพิ่นเศร้าไวๆเพิ่นถามหาสาวคำดี
ไผ่มาเนี่ย
ดมึงแน่
ตอบเบิดแล้วก็ยา
เพิ่นฮู้จักสาว
ยัง
ดอกเนาะ
คำดี
บ่ได้บอกจักเบิด
ยา
เด้น้ำเด้
ถ่ายได้
จื้ออยู่เด้
ลูกโบน่ะ
น้ำพี่เด้
ตะกี้เนาะ
ลูกมาน่ะ
เบิดแล้วก็ยา
ลูกประตูมาเลย
ฮะ นี่ประตูมาอยู่นี่
อืม
แล้ว
อันนี้บ่แม่นอันนี้นะแม่นคือกัน
อันผู้นี้ได้หาจื้อบ่นี่
พี่น้องกัน
เคยเห็นบ่
ขอบคุณ
จักเบิดได้มึงแน่บ่ได้บอก
เคยเห็นบ่ผู้นี้น่ะ
สงสัยบ่จื้อ
อืม
สาวพวงนี่
บ่เคยเห็นเลย
มันไผ่ไว้อีกในไผ่นะ
บ่ผูกยาหรอกลูกเอ้ย
นี่เด้นี่เด้ผายมีอยู่น่ะ
เด้นี่นั่นเนี่ยนี่นี่
อันนี้ได้ใส่บ่ได้บ่
มันบ่หุ่มได้นี่
เพราะมันสั่นเนาะ
ต่อกันก็ได้ไหม
เออต่อเอาต่อเอา
เจ้า
เฮาว่าเฮาสิเอามาผูกแขนให้เพิ่นเนาะ
แม่บัดนี้เพิ่นยัง
ต่อ
เพิ่
ผูก
กัน
นผูกแขนให้เฮาพี่น้องเอ้ย
แม่นเขียนให้เฮาเนาะ
ทำไมแต่เพิ่นให้สาวดวงผูกให้ไหนบัดนี้เพิ่นมาผูกกับสาวดวงบัดนี้สาวบุญมีต่อ
โดย
แม่น
สาวตีบต่อบัดนี้
แม่น
<laughs> สวัสดีก็ยังห้องเลยกินนี่นะอยู่นอกบ่เอา
เว้าง่ายๆก็แบบเพิ่นก็ยังรู้สึกอยู่นะแบบว่ายังหูเมื่ออยู่
แม่นมาสิผูกให้สาวพวง
ยัง
อะ
บัดนี้นะ
แบบแบบรู้จักอยู่นะพี่น้องเอ้ย
สาวพวงเนาะบัดนี้ สาวพวงนะบัดนี้
ของสาวพวงกับต่อได้ถ่ายกันใส่แขนน้ำใหญ่แล้วแบบนี้
เพิ่น
แม่น
นะ
ก็ปลูกให้สาวพวงไปพี่น้องเลย
เนี่ยสาวพวง
<laughs>
พวงอะไร
เอ้า
พวงมาได้ โอ้แล้วก็สาวพวงอยู่พวงมาได้อีกเนาะ
โอ้พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็
ยังไปมัน
ผูกแล้ว
เจ้าดิ
ไผบัด
ปลูกมาแล้วปลูกมาแล้ว
ผูกไว้แล้วนี่น่ะ
คำดีเอาดีคำดี
ยัง
โอ้คำดี
ดีวันนี้
มาแต่เบิดที่เรายัง
ไผน่ะเบิ่งสิ
เออเพิ่นยังชื่อ
ชื่อ
ไปห้องเราให้เด้อ
อยู่ ชื่อแบบเพิ่นก็แบบว่าแบบบุบไปบุบมาเนาะแม่นบ่แม่โอ้
ไผน่ะ
เพิ่นก็ยังรู้จักคนอยู่พี่น้องเอ้ย
ไปแล้วบ่คำดีมานี่
บ่ได้เลยครับถูกไป
ผูกแขนกัน
บ่ได้เด้เพิ่นบ่ผูกไว้เพิ่นมาหาเพิ่นเด้
แม่นมานำกันเด้เนาะแม่นมานำกันเลยเพิ่นก็ผูกให้เบิดเด้
อือผูกให้สาวคำดีนี่พี่น้องเอ้ยผูก
ผูกให้เบิดกูคน
มีแห้งเด้อผู้เดียวมีเดียวเด้อ
เอ้า
ฮะ
ผู้เดียวมีเดียวนะ
สวัสดียัง
อืม
โดยคืออันใช่นั่นบ่
ใส่สู่ไว้ขออนุญาตถามเนาะ
อ่าขออนุญาตถามแหน่
ขออนุญาตถาม
มันไปบ่คือว่าจั่งใด
ไป คันบ่ใช่ก็ไป
ไปบ่จักจุดบ่
จักจุดนำตลอด
เดี๋ยวต้องนำหาตลอดเนาะ
อืมไปรถ
ไป
ใช่แต่เฮาใส่ไว้บ่
น้ำรางรถไถรถไถยะไปรถ้
โอ
อีกโค้งเทนรถโบกขึ้นตลอดจักรถบ้านไหนบ้านยา
แม่
เฮาย่านไปที่แล้วเนาะ
อืม
แม่ก็เลยผูกเพิ่นไว้เนาะ
อืมมาพื้นบัดออกจะดูดแต่โฉก็แม่นโตนเฮือนแดนรถ
อ่าอืม
อืมมีแต่อยากไปแล้วบ่
ไปกลางคืนก็แม่นฮอกไปจัก
เจ้าไปเจ้าบ่ย่าน
เนาะ
อืม
โจรจับบ่เนาะ
ลงบ่เอ้าคนคนอื่นน่ะไปเด้
โจรจับเด้
เจ้าบ่ย้านคนจับบ่
ไปก็เอาเขาแล้ว
น่ะ
เอาเขา ต้องเทื่อเขาบ่เอาเจ้ค่ะ
เอาเขาเอาอยู่
ทำจะเอาบ่
สัญญาสิเอาเนาะสัญญาพาพาเพลงเนี่ย
เออ เลยเลยเลย
โอ้ย
พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เป็นคนผู้จบผู้งามจับดีเนาะสะดวก
อืมเนาะ
แม่น
แต่เพิ่นก็เพิ่นก็ยังจำได้อยู่เนาะก็วืบไปวืบมานะพี่น้อง
แม่นจำได้
ไปแล้วไปบ่มาเนาะ
เพิ่นก็บ่ได้แบบว่า
ไปบ่มาเป็นห่วงนะ
เจ้าก็เลยอาผูกเพิ่นไว้แม่น
โดย
พูดไปหากับหามือเว้นบัดหาเห็นแล้วบัดแลน
อ่า
โดย
นำมามือเว้นแล้วจังบ่ได้กินข้าวน้ำอืม
เห็นแม่ก็แล่นหนีเนาะ อืม
ไปเห็นแล้วบัดชวนมาบ่มา
ขออนุญาตถามบัดยามหน้าเลยเจ้าก็เอาแล้วไว้สิบ่
ลำหน้ายำหน้ากะ
ยามนาใช้บ่ได้เฮ็ดนาได้ปีนี้
ยามหน้า
ลำหน้า
โอ้บ่เห็นหน้าบ่
ลำหน้าแล้วลำหน้าปลาหลวงน่ะ
อืมไปลำนา
เออ
เปิดสิมาแตะเพียงกะ
ป้าดวงว่าสิไปเฮ็ดน้ำป้าดวงนั่นไปลำหาเจ็ดมื้อ
เขาเจ้าไปยังเวียงน่ะขออนุญาตถาม
ไปเฮ็ดงาน
เฮ็ดงาน เลยเลยเลยเจ้าก็เฮ็ดหน้าติ
ไปลำ
หน้าเจ้าคือขาวแต่ทาหยังอะน่ะ
จะใส่หยังอะนะ
ใส่หยังคืองามแท้เจ้าน่ะ
พรยังจะใส่บอกข้อยหน่อยกว่า
อืม
ข้อยสิซื้อมาใส่นี่
เราสิบอกสูตรเจ้าได้บัดนี้
เขาสิบอกสูตรเด้บัดนี้หน้าเราขาว
หน้าขาวซะ
สะพวง
ได้ท่าเดี๋ยวเบิดมื้อแล้ว
อืม
อืม
สติ๊กบ่อีหยังอะน่ะ
ลิปสติก
ใช่ข่อยเบิ่งแหน่เอ้า
อาจจะแต่งหน้าบ่บัด
แต่งหน้าบ่สิไปใช้ไปบุญบ่ไปลิ้นบุญบ่
ว่าไปใช้
ดิ
บุญธาตุ
บุญธาตุ
จะติ
มุทาใช้บัดนี้
คุณท่าเนาะ
รู้จักเลยนะ
อืมรู้จักบุญธาตุ
จักอีกแล้วบัดนี้
บุญธาตุใช่ข่อยคือบ่จักอันนี้
บ่
บ่ได้บ่ได้อย่าไปใช้ตา
ไปซื้อหยังอยู่บุญธาตุน่ะอยากได้หยังในใจเจ้าน่ะเจ้าอยากได้หยัง
อยากไปธาตุน่ะ
เจ้าอยากได้หยังแฮงๆในใจเจ้าน่ะ จังว่าอยากสิไปบุญธาตุน่ะเจ้าอยากได้หยัง
ไปเบิ่งว่าหาเอาเครื่องทาผิวมาให้แหน่
นะ
ว่าท่าก็ป้องกันยังนั่นอยู่หนานั่นอยู่
สะพวงว่าทาให้รถหาแล้วแต่งหน้าแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้
อ่าเพิ่นแต่งหน้าให้เบิ่งเลยเนาะ
งามแล้วงามแล้วพอแล้วอ่ะ
อืมน่ะ สะพวงยังแต่งหน้าบ่เก่งเด้เพิ่นยังเพิ่น
ทาตลอดเนาะบ่แตกได้แบบนี้ <laughs> หน้า
กับ
แต่งหน้าเก่งกว่า
บ่แตก
กับพาเพิ่นกับพาเพิ่นไปไปหาหมอนี่เดือนหนึ่งเทื่อหนึ่งบ่แม่หรือว่าแนวใด
สะพวงอีกเนาะพี่น้องเนาะ
อืมแล้วก็ไปเว้าหนึ่งนี่เด้
โอ้
ท่านเฮาอาทิตย์จัง
หาก็ไปบ่
ไปหาหมออยู่ไสน่ะ
อืม ทำโมสวรรค์ทำโมทองคำ
เมืองสวรรค์
ลงไปหาสวรรค์ติ
หายาที่เพิ่นให้น่ะกินเบิดแล้วบ่
ยัง
กินมื้อหนึง เทื่อหนึง
เจอ เจอกินตอนเช้าแล้วบ่ได้บ่ได้กินอยากนอน
อ๋อ
กินมื้อละเทื่อเว้าง่ายก็เนาะ
มื้อละเทื่อ
อืม
ว่าง่ายมื้อละเทื่อ
อยากนอนกินหลายก็มันอยากนอน
โอ้ คือว่าแหละเว้าง่ายๆก็ เพื่อนชาติของแม่นี่ขออนุญาตถามเนาะ
อืม
บัดไปต่อยาก็แพงเนาะ
อืม
บัดนี้ บัดนี้เงินคำบัด หาก็บ่ได้ไปหาเนาะ
ไปหาแล้ว
โดย
มันก็ขาดไปยาก็สองเดือนสามเดือน
หรือว่า โดย ว่าเป็นอะไรแบบคำขาดไปแล้วนี่ก็บ่มีเงินก็คือว่าบ่ได้ไปต่อเนาะ
ก็ไปต่อสองเดือนสามเดือนก็ผูกไว้นี่แหละ
แล้วก็เพิ่นก็พยาธิเพิ่นก็สิกลับมาอีกเนาะ
<laughs> บ่มีเด้เนาะเอา
ว่าง่ายเพิ่นก็
โอ
มาใช้
พออยู่แต่น้ำยาเนาะ
้ โดย
อืม
ก็คือว่าแหละเพิ่นก็ไอ้แบบเป็นกลับไปกลับมาเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ยาเพิ่
อืมก็ไปก็
ว่าเรามี
นก็กิน
มาแบบ
เงินแน่กินยาต่อเนื่องก็คือ
โดย
แม่น
สิไข้เนาะ
โดยเพิ่นก็กินยาบ่ค่อยปกติเนาะแม่เนาะเว้าง่ายๆก็ได้
นี่ก็คือเฮือนของเพิ่นเนาะ ทางนี้ก็ไผนอนซะนี่น้องทรายบ่นี่
รวยไม่ใหญ่นอน
อืม
<laughs>
เบิ่งบ้านซองเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เออ
เนาะก็อันยามนี่ก็ยามหนาวเลยเนาะ
มาตัวอ้ายให้นอน
โอ้ประตูปองเยี่ยมก็บ่มีเนาะ
ทางพี่ก็
หนาวเลยเนาะ
เป็นกระปึ้ง
ลมพัด
ลมก็พัดเข้ามาแล้วก็หนาวแล้วนี่
อยู่ทางพี่ ลมพัดเข้ามากลางคืนนี่หนาวได้นี่
อืม
หนาวก็มีปัวกอดแค่นี้
อ้าว ทำยิ่งผัวก่อนนะอุ่นบ่
อุ่นแล้ว
เจ้าก็อยากได้บ่
เลยเลย
ได้อยู่
อยากได้อยู่บ่
ได้แฟนบ่
เอาแล้ว
เอาเลย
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 วันโอเค
อืมบ้านนาแค
เออวันนี้แค่ไพ่น่ะ
ฮะ
เพิ่นชื่อหยังชื่อว่า
ทีนั้น ทีนั้นวันโอเค
สีนันบ้านนาแค
เออ โดยโดยโดย
แฟนเพิ่นเนาะบ้านนาแค
อืมเพิ่นอยู่บ้านนาแค่ เจ้าเคยเห็นเพิ่นอยู่บ่
อืม
ไปเห็นไปหาเงินกันอยู่
เออโดยโดยโดย ว่าเพิ่น
แต่เงินนำกันอยู่เพิ่นว่าเนาะ
อยู่บ้านนาแค่ ซื้อหยังสาวพวงกินเพิ่นเนาะกินนี่
นั่น
นั่นบ่
โดยโดย
อ่าทางนั้นก็ทับหนังเข้มอยู่เนาะ
ไผซื้อของมาฝากนี่คือหลายแท้แต่ละมื้อนี่
เจ้าได้ซื้อมา
ชื่ออยู่ว่าผู้มาผางนะ
จื้ออยู่บ่
อยู่อยู่
มีไผแน่
อันนี้เชียร์พรเอามาผ่า
เสียพร
แม่นบ่
เพิ่นเหมือนเห็นโชว์อัดนี่จังวะ
ไพ่กระดังยากเลยนางเอ้ย
โอ้ยสาวจีนางมาให้เนาะนี่
น้ำไปล้างมือเลย
อ้าเพิ่นก็จนจีมไง
แม่น จี้มาให้จนได้เนาะ
ใช่ใช่
<laughs>
แห้งเนี่ยเนาะ
นัวอยู่บ่
แซ่บบ่หนังเค็มน่ะแซ่บบ่
แซ่บบ่นัวบ่
ก็บ่ถือว่าซ่าเพิ่นเนาะพี่น้องเพิ่นก็บ่ค่อยแบบนั้นปาน
แม่น
แม่นโดย
ใดหั้นนะ แม่พี่น้องเอ้ย
ก็ถือว่าซาเนาะ
นั่งเก็บเตีย
โดย
ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้
ไปอีก
เนาะ
อเนาะ
เพิ่นก็บ่ค่อยแบบอันอันปกติปานใดหั้นนะพี่น้องเอ้ย
นางจะดีพวกมันถ่ายรูปนางจะดีกว่า
ไม่มีผู้แขนมั้ย
งามนางงาม
นางงามงาม
ฮะ
ไม่
มา
ผู้แขน
นาง
เพิ่นสิผูกแขนให้
นะพี่
ผูกแขนให้
สาวไล
ผูกแขนให้ไพ่น่ะ
ผูกแขนนะ
ผูก
เจ้าอะ
เจ้าเด้อ
ให้เจ้าหั่น
ผูกเบิดกูคนน่ะเดะ
ผูกเบิดแล้ว
เพิ่นผูกเบิดแล้วได้นี่นั่น
ชุมข่อยนี่ผูกว่าได้ได้ชุมข่อยนะไม่อยากผูกให้
ผูกเบิดกูคนแล้ว
มีเงินนำอยู่บ่ล่ะ
มีเงินบ่เพิ่นว่า
มีเงินบ่
มีบ่เงินน่ะ
สิใช้เงินอยู่บ่วะนี่
ได้
ว่าบ่มีเงินข่อยบ่เอาได้ข่อยได้
ผูก
เจ้ามันอยากเงิน
สาวไลพี่น้องเอ้ย
เงิน
ว้าว
โอ
หลายแท้นี่
้สาวไลมานำหลังผูกเงินให้
บอกคือได้เงินหลายแท้น่ะมันตกปองนะฮะ
เพิ่นสิผูก
เพิ่นผูกอ่าแค่ไหนสาลายเนาะพี่น้อง
แม่นเอา
ป้ายังคือสิผูกแขนให้ข่อยบาดนี้
โดย
ผูกให้เบิดทุกคนนะที่เข้ามา
ตอนนี้สิผูกให้สไลด์
ผูกให้เบิดทุกคน
สาวไลเอ้ย
ชุมข่อยน่ะแล้วได้ชุมข่อยนะ
แม่นจุข่อยแล้วแล้ว
แล้วล่ะเด้
หักแพงบ่ บ่แพงนะแต่ข่อยยังแพงเจ้า
ใช้เงินได้นี่เนาะสไลด์เนาะใช้เงินให้ผมบ่แน่
พูดสาวไลพิเศษแท้เจ้า
พิเศษได้สไลด์นี่ผูกเงินให้เนาะ
พิเศษเนาะ
สบายดี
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 สบายด
มาซองมึงน้องเพิ่นนะ
ี โดย
อ๋อเลยเลย
มันยังหย่ำยังน้ำปากนะ
ขึ้น
น้ำ
หนังเข้ม
มันเข้มเพิ่นว่ะ
เค็ม
ของมักบ่นะ ของมัก เออ
มา
มักแห้งบ่
มาถูกฮะ
เอาผูกให้ดีบ่นะ
เจ้าเงินเอออันนี้
ผูกให้ดีบ่
อ๋อเราผูกให้เจ้าน่ะ
ดีดิ ผูกเบื้องได้นะ
มือไหนก็ได้ไหม
เบื้องได้สำคัญที่สุดนะ
เลือกอยู่ติ
มือไหนก็สำคัญนั่นแหละพอได้ใบแก้ผัวแน่
เบื้องใดก็สำคัญบ่ ฮะ
พอได้เจ้าใบแก้ผัวจะแน่ป่ะ
สำคัญเนาะ
โอ้พอได้ให้บายแก้ผัวโอ้
บายแก้ผัว
ยเอาเอา
นะ
พี่น้องเอ้ย
เอาผูกให้เอา
ตู้เอาท่าได้มาเปิดเนี่ยมันจะมวนเด้อ
เอาตู้ให้
เอาท่า
ตู้ตู้เอาท่า ตู้เอาท่ามวนกูมูบ่
มวนได้หลังแน่
อ๋อ นึกขันเจ้าอยู่เพื่อนเจ้ายังได้ยินมื้อน่ะเนาะ
นี่เนี่ยลองมาคืนเท่ากัน
ติอันนี้โอ้ยเขาบอกบ่ได้ร้องเพลง
มาเวียแน่
กินเบียร์บ่มื้อนั้นกะ
มันมันอยากคือบ่ได้นี่บ่ได้เนาะ
มันเป็นได้นะมันสั่นบ่
บ่หุ่มแขนเจ้าใหญ่หั้นนะ
แขนใหญ่บ่
อืมอยู่ดีมีแฮงเด้อผู้เดียวมีเดียว
อ้า
โอ้
นะ
อ๋อ
โอ
ผู้เดียวเมียเดียว
้
สไลด์โลกอวยพร
อวยพรเด้อ
แม่พิเศษ
ขอให้เจ้าให้อยู่ดีมีแห้งเด้อซะเด้อให้เจ้าหายไวๆเด้อน้องเต้าเด้อ
เศร้าไวๆเด้อเนาะ
เช้าไวๆเนาะ
อวยพรให้เพิ่นก
แม่นบ่
เศร้า
ลับเนาะ
น้องเต้าเอิ้นผิดชื่อจักแม่นบ่
ไวๆเด้อ
นาว
มะนาวเด
มะนาวโอ้
้ โอ้เอิ้นผิดชื่อเพิ่นก็บ่ได้เอาอีกได้
มะนาวบ่น้องมะนาว
แม่นแม่น
นาวคุยมะนาว
อันนี้เงินไผเอาให้นี่น่ะเงินไผเอาให้น่ะ
สาวมะนาวเนาะ
นี่คือบุญที่ไว้
เงินเอื้อบุญเอื้อไวบ่น่ะ
โอ
อืม
ชาบุญ
้
ใบยังก็ใบยังอะนะ
สวัย
รู้จักอยู่บ่น่ะ
กลับมาไว้ไง
ไม่เซนอันนี้ดอน
โอ้
ไม่ร้อนดิ
ห้าสิบ
ไพ่เอาหายไปหาซิบนะ
สิบเจ็ดสิบ
ไปให้มาหาสิบนะ
อืม
มะนาว
ไปให้
ไพ่เอาหายไปหาซิบนะ
ไปให้มาหาสิบนะ
สามมะนาวเนาะเป็นชื่อสามมะนาว
มีชื่อสาวมะนาวนี่บ่
เพิ่นก็ผูกแขนให้แม่ได้นี่นะเนาะ
ทางเขาก็เอิ้นชื่อเพิ่น ชื่อ
ได้เนาะ
ลืมแล้วลืม
เอาให้ด้วยบ่ดีนะ
หรือว่าจังไดดิ
ให้ด้วยบ่
อืม
อืม
หรือว่าผูกอัน
ทำข่อยแก้ส่งคืนเจ้าก็สิเอาบ่
เอาเขามาให้คืนเลย
โอ้
เจ้า
เออ
สไลด์
บัดนี้น่ะเอื้อยสิบ่เอาเด้อเงินน่ะเด้อ
โดย
ได้เพิ่นว่ามันเป็นเจ้าเพิ่นก็เว้า
เอื้อยสิเอาแต่ผ้าผูกแขนเด้อ
โดย
อ่าเงินน่ะเอื้อยสิส่งคืนเจ้าเด้อ
เจ้าของตั้งชื่อคืน
เออ
อ่าแก้ให้นายสาวจ้อย
เพิ่นเอาแต่ไผ่แคนบ่เนาะ
อ่าสิเอาแต่ผ้าผูกแขน
อ้าวในมือข่อยก็ได้ใบทานมากิน
น่ะสิเอาเงินให้น้องเพิ่นพอได้ซื้ออันเครื่องสำอางทาหน้าเนาะ
เพิ่นก็
อืมหน้าเราก็ขาวซำเนาะ
โดย
มะนาว
เอาก็น่าสไลด์สไลด์เลย
ฮะ เออ
นะ
อ่าเมื่อก่อนเด้อ
เออ
ยันน้องให้ยันน้องน้อยให้
มือน่ะเอาอันมาดิดนะไม่เด้อ
เออ
เออหลานมาถึงแล้ว
นั่นลานย่างได้ผู้ได้เสียมา
อุ้มมาแล้วจ้ะกะ
หลานยังน้อยที่อุ้มมา
นิดหน่อยกะพูดบิดจีอูจีบิดบิดอย่างมันเก่งจี
โอ้โหวันนี้เนาะ
พ่อปู่เอาใหายพ่อตู้เอาใหายยันน้องใหายร้านใหายเด้อ ดีเศร้าไว้ไว้เด้อ ดีเศร้าอะไรกา
หาผัวเลยดิบอก
อยากได้ผัวใช่ป่ะจ๊ะ
ได้แล้ว
เริ่มดินเช้าก็หาผัวได้เนาะ
อยากได้ก็เอาเดี๋ยวเก็ตไลน์ในน่ะนะ เป็นไอคอแหบ
แบบมาแบบ
เป็นไอเจ็บ
ได้ฮะ
ว่าบ่ได้ได้หาที่เจ็บคอที่
คอแหงคอได้
อืม เมื่อก็เด้อ
เมื่อป้าน่ะเด้อมีเด้ออาเมื่อป้าน่ะเด้อ
เมื่อก็เด้อ
จังไดซะเนาะ
ใช่นั่งดี
เมื่อป้าเด้อ
เอา
ผู้นั่ง
พี่นาง
ก็บ่รบกวนเพิ่นได้เนาะ
เก็บกะ
ดีเศร้า
โดย
แม่น
ไว้เลย
ทางเฮาก็สิได้ขอตัวอ่า
รบกวน
เอ้า
ลา
แม่น
นางเข้มตัวกินกินนี่
ไปก่อนแล้ว
เอ้า
ตัวเมียนพระสาวเนาะ
นี่เช่นเดียวนางไอ้ไพ่เด้
โดยโดย โดยเนาะทางเฮาก็สิขอตัวลาไปก่อน
ไพ่ก็ได้เนี่ย
เมื่อป้าเด้อพี่นางเด้อแบบ
เด้อ
รบกวนเพิ่นหลายเด้อ
นี้เด้อ เออจะดีมีแห้งดีเศร้า
ดีเศร้าเนาะอยู่ดีมีแฮง
สบายดี
เลยนางจุดดีแหละนางเลย
สบายดีเด้อ
สบายดีกล้อง
มะนาวสบายดี
สบายดีเด้อ
มะนาวเดี๋ยวว่าพี่เน่สบายดี
เด้อ สบายดี
โดยสบายดี
มื้อหน้าสิมาพบอีกเนาะ
เศร้าไว้เด้อ
เศร้าไวๆเด้อ
โดยอาสบายดีเด้อทางแม่กะอ่า
เข้ามาเยี่ยมมายามอีกเด้อมื้อหน้าสบายดีเด้อแม่
โดยสบายดี
เศร้าไว้
โดย
แม่ก็ดีใจจนให้
สาววันนี้ก็ได้โอ้ลมทาง สาวเต้าเป็นเรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนเนาะ สาววันนี้ก็ อ่าเพิ่นแล้วเนาะเพิ่นก็น่าสงสารหลายเนาะเรือนซานเพิ่นก็ประมาณนี้เนาะทุกคน เพิ่นก็ เป็นตาสุเป็นตาสงสารแฮงนั่นแหละพี่เนาะ ต่อไปก็สาวบุญมีก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวบุญมีแหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สาวบุญมีก็บ่มีหยังหลายเนาะ มีแต่ว่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวบุญมีเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอคำว่าสบายดีเด้อ